หลักการและเหตุผล ในปัจจุบันทุกบ้านเริ่มหันมาใช้เครื่องตีไข่มากขึ้น แต่เครื่องมือนั้นมีราคาสูง กลุ่มของพวกเราจึงคิดค้นประดิษฐ์อุปกรณ์นี้ขึ้นมาเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กรรไกร 2. กาวแท่ง 3. มอเตอร์ 4. ถ่านไฟฟ้า 9 โวลต์ 5. หัวปากกา 6. สายไฟ 7. ปืนกาวร้อน 8. ที่ตีไข่แบบใช้มือ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ใช้งานได้ด้วยงบที่ประหยัด 2. ไม่ต้องเสียแรงในการตีไข่ 3. ประหยัดเวลา